นี่เด้งขึ้นมาแล้ว จี เอ็ม เด้งขึ้นมาชัดเจนที่สุดนะฮะก็คือ Happy New Year New ใจนั่นเองนะฮะ ว้าว วิธีรับกรอบโปรไฟล์ สองพันยี่สิบสาม ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟได้ทุกคน พิมพ์ สองพันยี่สิบสาม ในเชนโลกต้องทำยังไง จี เอ็ม เปิดเล่นทุกโหมดเล่นฟรีทุกฮีโร่เลย ลุ้น skin ปีใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทย skin ใหม่ ValorPass Valentine's Day กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทย ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อแน่นอนนะว่าอย่างแรกวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ใกล้จะสิ้นปี หรือว่าพูดง่ายๆว่าใกล้จะขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม กันแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลยในหน้าร้านค้าแนะนำที่เราต้องจ่ายคูปองเนี่ย มาดูว่ามันมีอะไรสำคัญกันบ้าง พี่ปักต้องขอบอกเลยว่าไอ้ประธานพรนี่ก็แอบเฉยๆนะ เพราะว่ามันต้องสุ่มนะ ถ้าได้กล่อง heroic เนี่ยถือว่าโอ้ยถือว่าลดราคาไปทุกคน แต่ถ้าได้กล่องพรขั้นที่หนึ่งเนี่ยต้องไปลุ้นอีกนะฮะไอ้กล่องพรขั้นที่หนึ่งเนี่ยว่ามันมีโอกาสที่จะเปิดได้พรขั้นที่สองหรือเปล่า ถ้าเปิดได้พรขั้นที่สองเนี่ยก็รับ skin สูงสุดคือ ultimate ต่ำสุดก็คือ heroic เหมือนเดิมฮะก็แล้วแต่ดวงเลย <laughs> จำกัดด้วยนะ ไอ ดี ละห้าอันเท่านั้น
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
อีกทั้งยังมีกล่องการันตี skin ด้วยนะฮะ ซึ่งกล่องนี้ไม่รู้ว่าทำไมทีมถึงเรียกว่าการันตี เพราะยังไงเนี่ยมันไม่ได้การันระดับฮะ คือมันการันตีในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองคือต่ำสุดเนี่ย Legend ถัดลงมาเนี่ยก็คือ Limited แล้วก็สูงสุดเนี่ยก็คือคือระดับ Miracle ซึ่งระดับ Miracle เนี่ยได้ยากแน่นอนฮะ อีกทั้งตอนนี้มีกล่องพ่อมดด้วยนะฮะ เป็นการเปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรใช้คำว่าลุ้นเนี่ยก็คือมีของเกลือแน่นอนซึ่งกิจกรรมใหม่วันนี้เข้ามาแล้วนะฮะ เข้ามาในวันที่ สามสิบ วันนี้วันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง เป๊ะๆเลย จนถึงวันที่ สอง เดือน หนึ่ง เดือนหน้าเลย <laughs> อ๋อจริงๆอ่ะก็คืออาทิตย์หน้าแหละ เริ่มวันจันทร์มาก็วันที่สองเลยฮะ กิจกรรมนี้เนี่ยง่ายมาก เริ่มต้นในหนึ่งคูปองก็หมุนสุ่มไปเลยนะฮะ ถ้าเหมาหน้าตักก็ได้สอง skin นั่นเองนะครับ พูดได้คำเดียวว่าถ้าเหมาหน้าตักก็ตั้งแต่หนึ่งบวกเก้าบวกเก้าจนถึงบวกสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนี่คือรวมราคาแบบสุทธิถ้าเราเหมากระดานนะฮะ มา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 ตอนนี้มาเข้าสู่ข้อความเด็ดข้อความสำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดของปีใหม่นี้ก็คือ Garena Thailand เนี่ยได้ทำการประกาศนะฮะว่าส่งท้ายปี สามสิบเอ็ด ธันวาคมในวันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมเข้ามาใน rov เพราะมันจะเปิดทุกโหมดและเล่นฟรีทุกฮีโร่ แล้วที่สำคัญนะฮะเราสามารถพิมพ์ สองศูนย์สองสาม หรือว่า สองพันยี่สิบสาม เนี่ยในแชทโลกเนี่ยเพื่อรับกรอบโปรไฟล์ถาวรพิสุทธิ์พิเศษด้วยนะทุกคนที่สำคัญนะฮะมันมีเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นด้วย และนี่ก็ตามภาพเลยเปิดทุกโหมดเล่นฟรีทุกฮีโร่พิเศษพิมพ์ สองพันยี่สิบสาม ในแชทโลกนะฮะ ซึ่งในหน้าต่างนี้เขาเขียนว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ จนถึงวันที่ สอง มกรานั่นเองนะฮะ ซึ่งเรามาดูกันนะฮะว่าตอนนี้วันที่ สามสิบ เนี่ยมันเล่นได้หรือยัง ซึ่งการพิมพ์แชทโลกนี้ง่ายมากนะสำหรับ rov ปัจจุบันก็คือเข้ามาด้านล่างซ้ายที่เมาส์ชี้อยู่ตรงนี้กดไปเลย ก็ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะ เห็นปะยังมีคนพิมพ์ สองพันยี่สิบสาม กันเยอะแยะมากมายเลย พี่ปักจะพิมพ์ให้ดูนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยมันพิมพ์ได้แล้วหรือยัง ซึ่งถ้าใครพิมพ์ไม่ได้ก็ต้องรอวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าใครพิมพ์ได้ก็แสดงว่ามันเริ่มได้แล้วนะฮะ พิมพ์แค่คำว่า สองศูนย์สองสาม แค่นี้นะ ตัวเลขแค่นี้นะทุกคน แล้วก็กดตกลงไป พอกดตกลงเสร็จก็ต้องคลิกส่งด้วยนะ พอส่งปุ๊บ นี่เด้งขึ้นมาแล้ว จี เอ็ม เด้งขึ้นมาชัดเจนที่สุดนะฮะ ก็คือ Happy New Year New ใจนั่นเองนะฮะ จะกลับมาหลังจากการอัปเดตนั่นเองนะฮะ ซึ่งที่สำคัญคือมันเขียนว่า เก้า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  สาธุเก้าเก้า หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็พอมาดูในกล่องจดหมายสิ่งที่ได้ก็คือกรอบโปรไฟล์ตัวนี้แหละทุกคนนี่ย้ำนะฮะว่ากล่องจดหมายห้ามเต็มเด็ดขาดนะฮะ นี่ จี เอ็ม เตือนไว้แล้วถ้าเต็มนี่ก็คืออดแน่นอนฮะ ซึ่งถ้าใครเต็มก็อย่าลืมมาเคลียร์คลังสินค้าหน้าต่างหน้านี้ก่อนนะฮะ นี่เห็นโอ้โหพี่ปักสามารถได้รับเงิน สามพันห้าร้อยยี่สิบแปด เหรียญง่ายๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะนี่คือคลิกขายทั้งหมดนะฮะทุกคน ดูดีๆนะฮะ มันคือคลิกขายทั้งหมด ถ้าเรากดตกลงไปเนี่ยก็คือสิ่งที่เราขายไปเนี่ยมันเอากลับมาไม่ได้นะฮะ คิดดีๆนะทุกคน ย้ำว่าคิดดีๆนะครับ ก็ในอดีตสิ่งที่มันขายไม่ได้ดัมเบลสัญลักษณ์พวกนี้ตอนนี้มันขายได้แล้วนะฮะ สามารถขายกันไปดูนะฮะ นี่ก็ขายไปเลยสองชิ้นไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เดี๋ยวพี่ปักจะกดรับให้ดูนะฮะ กดรับปุ๊บ เด้งขึ้นหน้าจอนี่จะเป็นกรอบโปรไฟล์ก็กดเปิดอีกหนึ่งรอบนะทุกคน มันก็จะเหมือนสุ่มแบบนี้แต่ที่จริงมันก็ได้เหมือนกันแหละทุกคน โดยฉะนั้นไม่ต้องกดสุ่มก็ได้นะฮะ นี่กรอบโปรไฟล์เฟอร์บอลสองพันยี่สิบสามนะฮะ แจกน่าจะครั้งนี้ครั้งเดียวแหละ อีกทั้งตอนนี้ก็มีข้อมูลใหม่มาด้วยนะสำหรับเพจของ King of Boss ได้ทำการประกาศนั่นเองนะฮะว่า Space Art สี่ skin ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยก็จะมีแอทริก วูคอง อายาเตะ แล้วก็สลิมนั่นเองนะฮะ ก็ตามภาพนี้เลย รูปแรกเนี่ยจะเป็นรูป skin ของสลิมนะฮะ มาในเซตของคล้ายๆหุ่นยนต์ แล้วมาในในเซตแบบ หัวที่แปะบนหัวเนี่ยเหมือนน้องวูคองในหนังจีนเลยเออเหมือนเด๊ะๆส่วนตัวนี้เนี่ยมีคนบอกว่าเป็นตัวของตัวตัวที่ไม่ใช่ไม่ใช่วูคอง ซึ่งซึ่ง จี เอ็ม คือพี่ปักก็ไม่รู้นะฮะว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ มีหลายคนเนี่ยคาดการณ์ไปเยอะแยะมากมายว่าเออพี่ปักครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่วูคองนะครับ แต่ตามที่เซิร์ฟ King of Boss ประกาศเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยคือวูคอง ซึ่งเราก็ไม่แน่นอนนะฮะว่ามันวูคองจริงหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูอีกทีแต่พี่ปักคิดว่ามันน่าจะเป็นวูคองเลยทุกคน ส่วนภาพผู้หญิงตัวนี้เนี่ยแน่นอนฮะนี่คือน้องเอทริกของเรา และนี่คือไฮยาตินั่นเองนะฮะซึ่งถ้าดูจากภาพพวกนี้คาดการณ์ว่าปีใหม่นี้หรือว่าตรุษจีนนะฮะที่กำลังจะมาถึงในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมแนวแนวนี้มาเพื่อเปิดต้อนรับสกินใหม่แน่นอนเลยพี่ปักคิดอย่างนั้นนะฮะอีกทั้งข้อมูลที่สำคัญอีกหนึ่งข้อมูลที่พี่ปักอยากพูดมากที่สุดก็คือ Valor Pass นะฮะซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด คือซีซั่นปัจจุบันนะฮะมันจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีหน้าต้นปีเลยนะฮะซึ่งมันสิ้นสุดต่างจากเซิร์ฟต่างประเทศเขานั่นเอง แล้วซีซั่นถัดไปก็จะเป็น Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบแปด ซึ่งสิ่งที่มันมีข้อดีของซีซั่น สามสิบแปด คืออะไรนั่นเหรอ ก็ตามภาพเลยนะฮะ King of Boss ได้ทำการประกาศเหมือนเดิมว่านี่คือฤดูกาลใหม่ของวันวาเลนไทน์หรือสกินใหม่ในเซตวาเลนไทน์ซึ่งพี่ปักต้องขอบอกเลยนะครับว่าสกินใหม่ในเซตวาเลนไทน์วาเลนไทน์เนี่ยมันจะมาในเซตของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมันจะไปตรงกับ Valor Pass เดือนกุมภาพันธ์ซีซั่น สามสิบแปด ของเซิร์ฟไทยเป๊ะๆโดยฉะนั้นเนี่ยเราสามารถคาดคะเนได้เลยนะฮะว่า Valor Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบแปด เนี่ยน่าจะเป็น Valor Pass ในธีมของ Valentine's Day นั่นเองนะฮะคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งตามภาพเลยเราก็จะเห็นนะฮะว่ามีอยู่สามฮีโร่แล้วก็สามสกินหลักนั่นเองนะครับก็จะมีน้องวีร่าตัวตรงกลางนี้พี่ปักไม่แน่ใจด้านขวาพี่ปักก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ด้านขวาน่าจะเป็นอาดูอินหรือเปล่าส่วนตรงกลางน่าจะเป็นเตียวเชียนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะถ้าผิดข้อมูลไหนเนี่ยก็อภัยด้วยแต่ด้านซ้ายสุดเนี่ยวีร่าอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งพิงเพจ King of Boss ได้ทำการประกาศเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่าอวตารใหม่กำลังจะเข้ามาหรือว่าทั้งกรอบโปรไฟล์หรือว่ารูปโปรไฟล์ ไอ้กรอบโปรไฟล์กับรูปโปรไฟล์เนี่ยน่าจะมาในเซตของสกินใหม่แล้วก็ฮีโร่ใหม่อย่างน้องบอนนี่นะฮะน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็มีข้อมูลประมาณนี้แหละใครชอบใจถูกใจอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วมันก็ไปเลือกที่กระดิ่งนะฮะกดติดตามเป็นทั้งหมดแล้วมันก็จะแจ้งเตือนเองโดยฉะนั้นเนี่ยต้องขอบอกเลยนะฮะว่าคลิปดีๆแบบนี้ไม่ดูไม่ได้แล้ว <laughs> พี่ปังเนี่ยเน้นในการอัปเดตข่าวสารฮะซึ่งข่าวสารบางบางอย่างเนี่ยบางคนรู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้นะโดยฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้แล้วก็โอเคไปแต่ใครที่ไม่รู้ก็สามารถมาดูคลิปกันได้นะครับวันนี้ไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรักนะฮะจุ๊บจุ๊บหมวกจ้า